ใกล้จะไกลขอเป็นเธออยากจะเจอมีแต่เธอทุกเวลา แต่เธอใน เราเอามันแอบเก็บไว้ซ่อนอยู่ข้างใน จะรู้ไหมว่าฉันคอยเฝ้ามองอยู่อยากรู้ว่ามีเธออยู่ตรงนั้นกับอาการเต้นแรงในใจ ไม่รู้เธอเข้าใจบ้างไหม ก็รักเธอมากเกินใครๆได้ยินลมหายใจบ้างไหม วายตายแล้วไม่เอาไม่ร้ายอยากเมาอยากวายอย่างนั้นอยากคุยอยากเอาสิ่งนิดได้ไหมคนนี้ยิ่งมองยิ่งดีเป็นนอนแบบนี้ฉลายอยากลองอยากดูอยากทักแต่กลัวไม่รักต้องทำยังไง ถ้ามีสังเกตเหลือเกินจะตามไม่อยู่ใกล้ๆอยากแต่ทำไม่ดีไม่ชอบแต่มองให้เป็นสักห้องไม่ดีสักดาวฉันขอสักสักอย่างเดียวอ่ะแค่นี้พออย่างนั้นนะต้องไม่น้อยใจ ว่านะ มีน้ำใจไม่ต้องหลอกฉันจะไม่ขอมากมายแค่อยู่ใกล้ๆแล้วได้ แค่ได้เมามอยกันก็แค่มันน้อยใจพองโตก็เท่านั้น ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝันได้ไหม Let's go! We talk แค่นี้ให้นะจะยังมองที่บอยอยากจะรู้ฉันอยากรออยากจะบอกฉันคงยังไม่แย่งเธอไปแน่นอน ตอนนี้ไม่รู้แต่เราต้องรู้คำว่าเธอไรไรคงไม่มีอยากจะบอกเธอคงยังไม่แย่งเธอไปแน่นอนเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว โอ้ baby ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรแค่อยากแอล โอ้ baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไงเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วแอบมองเธอก็เป็นสุขแล้ว โอ้ baby ทำน่ารักฉันแทบใจละลายเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้วไม่มีอะไรแค่อยากแอล โอ้ baby เข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง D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  ดีอะดีอะอาอีอาอีอา ดีอะดีอะดีอาอาอีอาอีอา
เย้ เฮ้ งั้นเรามาแนะนำตัวกันก่อนดีกว่านะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ ค่ะงั้นเรามาแนะนำตัวกันทีละคนก่อนดีกว่าเผื่อว่าทุกคนเดินผ่านไปก็จะแบบเอ๊ะคนนี้คือใครอะไรอย่างนี้นะคะ
ใช่เผื่อเปลี่ยนชุดแล้วจำไม่ได้
ใช่
ได้
เรามีหลายชุด
ค่ะเผื่อมีหลายชุดงั้นคนแรกเลย
สวัสดีค่ะฮูปค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะโมบายค่ะ
สวัสดีค่ะเนยค่ะ
สวัสดีค่ะมินมินค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ฝนตกด้วยเป็นไงบ้างคะทุกคนสบายดีกันไหมคะ
ไม่
ไม่ดี
ค่อย ไม่ค่อย
ไม่ค่อยร้อนนะร้อนนะ
เห็นข้างหน้าใส่ชุดกันฝนแล้วนะคะ
อ่า
เขาบอกว่าไม่เท่าไหร่แค่นี้เบเบ
อ๋อเหรอ
ผ่านงานเปิดตัวไซโยนาระมาได้
ค่ะ
อ่า
อันนี้จิบจิบ
ใช่
ใช่คือ
แต่เอาจริงๆพวกเราก็มากับฝนจริงๆนะคะ
จริงใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใจแป้วตั้งแต่ยังไม่ออกรถตู้เลย ก็คือฝนตกฟ้าร้องนะคะ
แต่ว่าทุกคนก็ยังมากันแบบเยอะมากก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะงั้นเรามาพูดถึงเพลงที่แบบเพิ่งจบไปกันดีกว่าเพลงแรกนะคะที่เราเต้นกันอย่างนี้
ค่ะ
<laughs> ชื่อเพลงว่า Sayonara Crawl นั่นเองค่ะเพลงนี้เนี่ยสำหรับคนอกหักมาใช่ไหมคะพี่เนย
อุ้ยอ่ะทำไมพี่เนย
ไม่ไม่ไม่หมายถึงว่าเพลงเราอะไรอย่างนี้ใช่แต่ว่าเพลงที่สองเราก็คือปุ๊บปั๊บเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเพลงเหรอ
ใช่ค่ะอกหักมาค่ะ ใช่ ฉันขอแสบๆอย่างเดียว
เปลี่ยนคนนะไม่ใช่ค่ะก็เพลงนี้ก็แบบเป็นแบบความหมายสดๆนะคะเพลงที่สองชื่อเพลงว่า ดีอาร์ นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เย้
ก็คือ move on ไว มาก
move on ไวมาก
ใช่เออ
เดี๋ยวเราอาจจะกลับไปอกหักอีกรอบนะคะเพลงต่อ
ใช่
จริงเหรอคะ
ไป
อุ้ย
ยังไงคะ
หรือว่าเราวันนี้เราเตเต็มเพลงเต็มเพลง
เต็มเพลงเลยค่ะ
เต็มเพลง
วันนี้เราเตรียมเพลงมาหลายเพลงอยู่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
น้องๆพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะพี่เนยพร้อมไหมคะ
พร้อม แต่เพลงต่อไป
ค่ะ
น้องๆจะได้พักผ่อนค่ะ
เฮ้ยทำไมคะ
ทายได้ไหมคะเพลงอะไร
อะไร
บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท โอ้โห
โอ้
อุ้ย
พักผ่อนเลยอันนี้
อ่าไม่รู้ไง
อ่ะ ไม่รู้
เราต้องเข้าเราต้องเข้าเพลงใหม่ละ
ใช่
เราอาจจะต้องเข้าบล็อกก่
ปะ
เราต้องเข้าบล็อกก่อน โอเค
เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
เพลงอะไรนะ เพลงอะไรนะ บี เอ็น เค ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่น
เหนื่อยเลยนะ
ค่ะ ไปพบกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะ Kimi wa Melody ค่ะ ช่วยร้องได้นะคะ ใครเขินก็ร้องในใจก็ได้ค่ะ
ในยามที่เมื่อมองขึ้นมาบนฟ้าก็เปลี่ยนเป็นสีใหม่ ฉันเห็นผู้คนมันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากมายดังมนต์สะกดทำให้ฉันนั้นร้องทำเพลงนี้ออกไป โดยมีคำชวนมาจากเจ้าสายลมพัดพาคืนวันเก่าๆเป็นความทรงจำที่เหมือนว่ามันจะเลือนลางยังมีเพลงโปรดเพลงเพลงหนึ่งมาแล้วที่เราไม่ได้ฟังและแล้วจู่ๆในใจก็มีเพลงนี้บรรเลงขึ้นอีกครั้งชัดเจนขึ้นทันตาและคงมีเพียงความรักที่ยังค้างคาใจตลอดเวลาเตรียมใจเอาไว้เรื่อยมา ยังคงได้ยินเพลงนั้นเพลงของเธอกับฉันนั้นนั้นอยู่ในใจให้รู้ว่า จะนานสักเท่าไร Kimi wa Melody Melody คิดถึงจนทำเป็น harmony harmony ความรักที่ไม่เคยเอ่ยออกมา มันเจ็บจนลึกแบบนี้ จากทุกทำนองของฉันและเธอคือ melody melody ถึงแม้จะจำได้เพียงแค่เสี้ยวของมัน ที่ผ่านมานั้นจะเจ็บแค่ไหน แต่ความสดใสที่มีจะฟื้นคืนมาให้ฉันสักวัน จะลองมาย้อนกลับไปสักวันไม่รู้ว่าคิดเหมือนกันกับฉันแบบนั้นหรือเปล่า ยังมีเพียงรักเพลงหนึ่งยังคงอยู่ตลอดกาลแสนนานและนี่คือเมโลดี้เมโลดี้และไม่ว่าจะมาจากใครที่ไหนเมื่อไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน ยังคงจะมีแต่เธอเท่านั้นแม้เธอไม่คิดอะไร ได้โปรดจงรู้ว่าใจของฉัน มันอยากได้ยินว่าเธอนั้นร้องทำนองเพลงนี้เหมือนกัน
ค่ะ
อ่า
จบไปแล้วนะคะกับเพลงซึ้งๆชื่อเพลงว่า Kimi wa Melody
Kimi wa Melody
นะคะไม่เมโลดูแล้วเนาะ
ไม่ไม่อันนั้น
ไม่เมโลดู
อันนั้นนอนน้อย
อันนั้นนอนน้อยใช่ไหมคะ
อ่า ไปเลยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเพลงต่อไป เราแบบว่าอกหักไปแล้วนะเราก็จะแบบไม่สนใจแล้ว
ค่ะ ไม่สนใจแล้ว
ไม่สนใจอะไรอีกแล้ว เราจะมามันสิ่งเดียวให้สุดเหวี่ยงนะคะ
อ่
เฮ้ย
อ่
ยังไงคะพี่
า
า
จี้ต้องเพลงอะไรล่ะคะพี่จี้เฮ้ยเรามีอะไรด้วยคะเนี่ยนี่คืออะไรกันนะ
หุยพูดได้ไหมพี่จี้ แต่ว่าก่อนอื่นเราก็ต้องมี prop นิดนึง
อ่า
อ่า
มีพอเพื่ออะไรคะ
คือ
เพราะว่า
ไม่บอก
เก็บทรงไว้ก่อน มีแล้วทรงพลังแน่นอน
เก็บทรงไว้ก่อนใช่เราต้องแบบเป็นนักอุปกรณ์
อ๋อเพลงนี้คือเพลงแบบเก็บทรงเก็บทรงใช่ไหมคะ
ใช่ต้องเก็บทรงตอนนี้เราต้องเก็บอุปกรณ์ด้วยเอาไม่เก็บแล้วหนึ่ง นะฮะ
อ่า ถามว่าเขินไหม
ก็เขินนี่แหละ
เขิน อ่า อ่ะเดี๋ยวใส่ก่อน
ค่ะ ขอเก็บอุปกรณ์ไว้ด้วยนะฮะ
ก็ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับเพลงต่อไปกันเลยมีชื่อว่าวาลตาพีเพิล
ไม่ใครทำอะไรเจออะไรไม่เต็มใจอาจเป็นเรื่องไม่ถูกใจวุ่นวายกันพันละวันอาจเป็นเมาบางโดนแซะมีอันนักว่ากันไปหลงวางมงลงบางใจอยู่กันไปทำยังไง เชื่อเรื่องที่มันยังไม่ได้ถึงความจริงต้องคุยหาต้นตอทางปวดหัวดีไหมเนาะแค่นี้ไม่ทำกังวลมันกลัวมันมอเสียเวลาชีวิตไรต้องเก็บไว้เรื่องคนใจจะไปทั้งนั้นใคร จะทำอะไร จะอยากจะแย่อย่าไปใส่ใจได้ไหมเรื่องสำคัญคนแซวอย่ามองอย่าดูปล่อยมันอย่าฟังเรื่องที่มันไม่ได้ติดทิ้งหาเก่าๆเรามาแฮปปี้ หัวเราะเซ่วาตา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 ปีโป้ ไม่ต้องไม่ต้องอายมันโดนเอาร้องให้ดังออกมา วาตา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 ปีโป้ ที่มาเจอมีมาไปเราที่มันวุ่นวายแล้วมาให้ฮา ใคร ก็รักก็กลัว อย่ามาเก็บตัวแอบมองแอบดูเขินๆไอไอเอาชื่อโอจอยมาเซ็นมาเซ็นมามากันไหนมาออกมาเซมากันตัวมาห่มร้องด้วยกัน แล้วหัวเราะเซวาตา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 ปีโป้ไม่เคยเลือกอายมันโตเอาร้องให้ดังออกมาวาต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 าปีโป้ ที่มาซาดูไปเราจะมันวุ่นวายแล้วมาเฮฮา ไปแล้วจ้าไปแล้วนะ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 ปีโป้ ปัจจุบันจะมีไปดีตอนนี้ฉันไม่ต้องการไปแล้วนะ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 ปีโป้ ที่มาซาดูไปจะมาเลิกไปจ้า อย่ามาลำบาก
ว้าว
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 มองไม่เห็นกันเลยทีเดียวเชียว
ว้าวมองไม่เห็นเลย มืดอยู่แล้วใส่แว่นมืดไปเดิม
ยิ่งมืดไปอีก
มองไม่เห็นเลย
ให้กับตัวเอง
สาระมาก
หาทางมากเลยนะเนี่ย
โอเค
อ๋อนี่คือฝนตกแล้วเหรอคะ
อุ้ย
อุ้ย
ระวังไม่สบายนะ
งั้นทุกคนขึ้นมาอยู่บนนี้เดี๋ยวหนูลงไป
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราเปียกน้อยกว่าไงหกคน
อ่ะ ค่ะ โอเคงั้นเรามาพูดถึงงานกันบ้างดีกว่าเนาะก็ปีนี้ก็เราขึ้นกับ Cat Expo มาหลายปีแล้ว แต่ว่าก็ห่างหายกันไปหลายปีเหมือนกัน ซึ่งมาวันนี้ก็รู้สึกคิดถึงทุกคนมาก ทุกคนคิดถึงพวกเราไหมคะ ขอบคุณค่ะวันนี้เราก็มีเพลงมากมายมาให้ทุกคนได้
ใช่
ดูกันเยอะมากเลยนะคะ
แต่ว่าเห็นภาพเนี้ยแบบรู้สึกขอบคุณมากๆจริงๆ เพราะว่าขนาดที่แบบฝนตกเลยทุกคนก็ยังมาให้กำลังใจเราเนี้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ งั้นวันนี้ทุกคนก็สนุกกันให้เต็มที่นะคะ
ใช่
ค่ะ วันนี้เราก็มีทั้งเพลงเศร้า เพลงรัก เราลองแบบไปเพลงต่อสู้ต่อสู้อะไรอย่างเงี้ยกันไหมคะ
เฮ้ย เราจะมีมวยไทยกันอยู่บนเวทีเหรอ
ไม่ใช่หรือว่าจะเอาแมมมอสขึ้นมาเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเต้นพิธีเลยเหรอวันนี้เลยเหรอ
คาดหวังนะ
เราจะไม่เต้นแบบนี้นะคะ เราจะมีพร้อมค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ คือเพลงเนี้ยบอกก่อนเลยว่าเป็นคนเนี่ยร้องไม่ได้นะเพลงเนี้ย
ใช่
ใช่ต้องเป็นกระต่าย
อุ้ยพรุ่งนี้เขาก็รู้เลยดิ
ก็รู้แล้วว่าเราเป็น
เพราะฉะนั้นขอพวกเราแปลงร่างเป็นกระต่ายกันสักเล็กน้อยนะ
โอเค
อ่า ชึบหนึ่งสองสามใครดีใครได้นะคะ
มาค่ะ จบแล้วแล้วเราก็เลขายเลยนะคะสำเพ็ง
โอเคค่ะ โอเค แปลงร่างกันเรียบร้อยแล้วฮะ
วันนี้ที่กังวลไม่ได้กังวลเต้นไม่ได้กังวลร้องนะกังวลพ็อปนี่แหละ
ทำไมคะ <laughs> ผมเยอะมากอะ
พ็อปเยอะ
โอเคไปกระต่ายแล้วนะ ไหนลองพูดภาษากระต่ายดิ
อะไรนะคะ
ลองพูดภาษากระต่าย
อุ้ยอันนี้อันนี้ได้เรียนรู้มาจากจีจี้เลย
ยังไงคะ
จีจี้บอกว่ากระต่ายแบบสัตว์ที่มีฟันคู่อ่ะเขาจะร้องอย่างนี้
ไม่ไม่ตอนที่หนูเล่นหนูหมายถึงหนูไม่ใช่หมายถึงกระต่าย
อ๋อมันคล้ายๆกันไงน่าจะร้องประมาณนี้แต่อยากรู้แล้วว่าร้องจริงยังไง
โอเค งั้นเราต้องส่งมาให้น้องคนนี้เลยนะอุ๊ยน้องก็หูใหญ่เหมือนกันหันไปนี่ตกใจเลย
หูใหญ่
หูใหญ่เหมือนกัน
ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็เชิญพบกับเพลงต่อไปได้เลยค่ะ First Rabbit ค่ะ ขอเสียงทุกคนหน่อยได้ไหมคะ
วันหนึ่งท่ามกลางแมกไม้มีตายในป่าสุดลึกล้ำแต่มาเจอโพรงที่ทอดยาวไปที่ไหนสักแห่ง และสหายยืนอยู่เคียงข้างจงเข้าไปในความอ้างว้างเพียงได้มองออกมาก็ขยับได้ต่อไปได้เลย หัวใจ หัวใจทำไมถึงเป็นแบบเหลือเกินไม่เป็นไร ฉันจะวิ่งไล่ไปก่อนใครทั้งนั้น ก็เรื่องร้ายที่พบเจอ ความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหว จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของคุณ โลหิตสี แดงที่ไหลรินยิ่งทำให้รู้สึกว่าเรายังคงมีชีวิตเรายังคงมีชีวิตให้ใช้ อยากจะพิสูจน์อยากจะพิส ก็เรื่องใดที่พบเจอความเจ็บปวดเสียใจใดๆไม่ต้องกลัวหรือว่าหวั่นไหวจงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันอย่างมั่นใจไม่ลังเลไม่เสียดายต่อให้มีอะไรมาขัดมาขวางเส้นทางแต่เราจะก้าวข้ามมันไปก็เรื่องใดที่พบเจอทำให้เติบและโตขึ้นไปแม้น้ำตายังคงรินไหลก็จงก้าวเท้าต่อไปวิ่งตามความฝันมุ่งหน้าไปแม้ต้องเจ็บต้องช้ำใจจงก้าวไปเป็นกระต่ายตัวแรกของฝูง
ว้าวเพลงอะไรคุ้นๆไหมคะ อยากให้ทุกคนพูดโอนิกิริพร้อมกันนะคะ โอนิกิริอะไรนะ โอนิกิริ โอนิกิริ
แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้บ้างเลยแอบส่งใจให้นิดนิดแต่ดูเธอเฉยๆไหมเอาละเตรียมใจไว้หน่อยมันจะหัวก้อยต้องเสียกัน Yeah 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 คนน่ารักก็เยอะนะที่เดินอยู่ทั่วๆไปคนธรรมดาอย่างฉันนะเธอคงจะไม่สนใจเอาละเตรียมใจไว้เถอะเราเองก็ชักเริ่มไม่แน่ใจ Yeah, yeah, yeah. เหมือนว่าฉันนั้นเคว้งคว้างลอยไปกับเสียงเพลงยังคงบรรเลงไม่มีวันเลือนลางเพราะไม่รู้ว่าเขานั้นในใจคิดอะไรยังคงกังวลไม่แน่ใจในคำตอบนั้นเพราะยังไงก็ลองสิรักไม่รักก็ลองสิ Come on, come on, come on, come on, baby คุกกี้ โอ้ยสุด fortune cookie ลองดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองสิมีอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง Come on, come on, come on, come on, baby ให้คุกกี้ทำนายกัน Koisuru Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอความหวังที่ยังรออยู่ Hey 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 ดูจากนี้ลองวัดกันดูเสียงแต่คงต้องยิ้มต้องสู้กันไป Hello Fortune Cookie มาลุ้นดูสิอาจจะเจอหัวใจของเธอข้างใน Hey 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 รักไม่รักจะรักไม่รักก็ลองสิดูอีกสักนิดปาฏิหาริย์และดวงชะตาทำให้เราไม่คาดคิดฉันมั่นใจว่าเราจะเป็นดังฝันในวันแห่งความรักสักวันหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เราเปียกฝนหรือเปล่า
ก็
ค่ะ
เราบอกว่าเพลงที่เราเตรียมมาเมื่อกี้เป็นเพลงสุดท้ายแล้วนะคะ
ใช่
ก็
โอ้
ไว้ไว้งานหน้าๆตามไปด้วยนะคะ
จะได้ไปร้องด้วยกันต่อนะ
ใช่แต่ว่าอย่างแรกเลยก็ต้องขอขอบคุณทางแคทด้วยนะคะ ที่เชิญพวกเรามานะคะ ที่ให้เราได้มาเจอแฟนคลับ แล้วก็ให้เราได้ขึ้นเวทีด้วยเพราะเราก็ไม่ได้ขึ้นกันแบบเจอแฟนคลับกันนานแล้ว ขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ แล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะคะ ที่ดูกันจนจบเนาะยังไงก็ คิดว่า
พอแล้วเนาะ ก็ขอให้ทุกคนวันนี้มีความสุขมีแต่รอยยิ้มนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปเลย
Leo Presents Cat Expo แปด เทศกาลดนตรีของคนเล็กๆ กับตลาดเพลงไทยใหญ่โตที่สุดในโลก
เจ็ดแปด พฤษภาคม สวนสนุก Wonder World
สนับสนุนโดย ลีโอ ติดตู้เย็นมันกว่า ร่วมสนับสนุนโดย The Concert Application แหล่งรวมคอนเสิร์ตปาร์ตี้อันดับหนึ่งของไทย ร่วมด้วยเติมความสดชื่น ดื่มบลู น้ำวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ New Isuzu X